แก้วนะเป็นสสจากจังหวัดพิจิตรนะครับผม
ครับผมแล้วก็สสอันวาสาและนะฮะ
นั่งข้างพี่มอส
จังหวัดปัตตานีนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเป็นตัวแทนในการพูดคุยกันนะครับ
ใช่ครับผมและอีกหนึ่งทีมนะฮะต้องมีนะฮะทีมนี้เป็นพี่ๆจากสื่อมวลชนสายวันนี้ไม่มีใครแย่งเก้าอี้นะครับท่าน
ครับ เจมไม่เอาสิ
คุณปอครับมีคำถามอะไรจะถามพี่ๆเขาไหมครับ
กับถามเริ่มจากทีมด็อกสตาร์ก่อนเลยแล้วกันครับผมพี่เต๋าครับผม
ครับผมนั่งได้นะครับนั่งได้ครับ
ครับผม โอเคใช่ไหมพี่
โอเค ต้องนะครับคุณมอส
ถูกครับถูกฮะ มีอะไรก็ต้องถามเต๋าครับเพราะว่าเต๋าเลี้ยงมาก่อน
ครับ
นะครับผม
แล้วผมเลี้ยงสองลูกเลยครับ นะครับผู้หญิงคนผู้ชายคน
ครับผม
นะครับแต่เห็นมอสบอกว่าอยากได้ลูกผู้ชายอยู่
อ๋อ
ก็เนี่ย
ปลอดภัยครับ
หมายความว่ายังไงขยายความนิดนึงได้ไหมครับปลอดภัยนี่คือ
ปลอดภัยคือชนะแน่นอน
คือถ้าเกิดแบบ
เพราะว่าพี่เต๋าบอกว่าถึงทีมจะแพ้เนี่ย
โทนี่รู้ไหมครับเราไปเตะบอลเราไม่ได้ไปต่อยมวยนะครับต้องแยกแยะนะครับอ๋อไอ้นี่เราทีมเดียวกันนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
นี่ก็คือเป็นจากทีมด็อกสตาร์นะฮะเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนว่าวันแข่งของเขาเนี่ยจะสามารถชนะทุกทีมได้หรือเปล่าเพราะว่าการแข่งขันต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่า
บัตรด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม
กองเชียร์เยอะ
เพราะว่าบัตรเนี่ยเราเอาเงินไปทำบุญด้วยแถมแลกเสื้อด้วยนะครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
งานนี้คือไปต้องซื้อบัตรด้วย
ครับไปซื้อบัตรครับ590 บาท ครับได้เสื้อยืดหนึ่งตัวด้วย
เสื้อยืดเป็นแฟบ